สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูเอฟในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะสำหรับเคลื่อนไหวและจังหวะในหน่วยตัวเรานะคะ ครูเอฟนะคะจะพาเต้นประกอบเพลง ตัวเราค่ะ เด็กๆคะจำคำคล้องจองที่เราท่องไว้ตอนแรกได้ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะครูเอฟนะคะจะพาเด็กๆเต้นเพลงนั้นค่ะ นั่นก็คือชื่อเพลงตัวเรานะคะ โดยครูเอฟนะคะจะเต้นให้เด็กๆดูก่อนหนึ่งรอบ และเราก็เต้นไปพร้อมกัน และตอนรอบที่ 3 นะคะครูเอฟมีจังหวะเข้ามาให้ด้วยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ท่อนแรกเลยนะคะคือ ฉันมีตาฉันจึงมองเห็น และมีคิ้วอยู่เหนือตา ฉันมีหูฉันจึงได้ยิน และมีจมูกเอาไว้ดม ฉันมีปากเอาไว้พูดคุย และมีแขนเรามากอดกัน ฉันมีขาไปเดินเล่นกัน นี่ลำตัวกับหัวของเรา ง่ายไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเต้นพร้อมกันเลยค่ะ 1 2 3 ฉันมีตาฉันจึงมองเห็น และมีคิ้วอยู่เหนือตา ฉันมีหู ฉันจึงได้ยิน และมีจมูกเอาไว้ดม ฉันมีปากเอาไว้พูดคุย และมีแขนเรามากอดกัน ฉันมีขาไปเดินเล่นกัน นี่ลำตัวกับหัวเรา เก่งมากค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรานะคะ ไปเต้นพร้อมๆกันกับดนตรีเลยค่ะ
ฉันมีตาฉันจึงมองเห็น และมีคิ้วเหนือตา ฉันมีหูฉันจึงได้ยิน และมีจมูกเอาไว้ดม ฉันมีปากเอาไว้พูดคุย และมีแขนเรามากอดกัน ฉันมีขาไปเดินเล่นกั น นี่ลำตัวกับหัวเรา ฉันมีตาฉันจึงมองเห็น และมีคิ้วอยู่เหนือตา ฉันมีหูฉันจึงได้ยิน และมีจมูกเอาไว้ดม ฉันมีปากเอาไว้พูดคุย และมีแขนเรามากอดกัน ฉันมีขาไปเดินเล่นกัน นี่ลำตัวกับหัวเรา
เก่งมากค่ะเด็กๆ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะของเรานะคะ ได้จบลงแล้ว ไว้พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย